อันนี้มาตามรอยลิซ่านะคะ ลูกชิ้นยืนกินค่ะ สถานีรถไฟบุรีรัมย์ ตามมาค่ะ อ่ะเนี่ยค่ะ เป็นโซนนะคะ จัดโซนไว้อย่างดีเลยนะคะโอ้เยอะแยะหลายร้าน เราก็จำไม่ได้ว่าลิซ่าร้านไหน แต่ว่ามันก็คงจะเหมือนกัน เดี๋ยวเราซื้อเลยนะคะ <laughs> นะ โอ้ยร้านนี้คือได้นี่ร้านนี้ปะนี่ เออนะเออเนาะ
มีหลายชื่อป้านะ ป้านิดป้าแววยายพาน
มาเดินมาดูเห็นไหมหลายร้านมาก เห็นไหม
เอ้า ลงมาได้ยังไง
เอ้าอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เห็นไหม ดู จัดระเบียบไว้ดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปร้านที่อุ้ยอะไรนี่ถ้วยเยอะแยะเลยร้านเนี้ย โอ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าค่ะเชิญเลย้ค่ะทานหน้าร้านได้อร่อยมากเลยไปรับราง้วัลนะ
โอ ใหญ่มาก ดูลูกชิ้นใหญ่มากทุกคน
ถ่ายรูปได้จ้ะ
อืม อืม
ก่อนได้ค่ะของฝากชุดละ100เลยจ้า
ดูถ่ายอันนี้
เอาไปย่อยนะคะไม่มีทอนเลยจ้ะ ถ้าแบงค์ใหญ่รบกวนนิดนึงนะคะลูกค้าทั้งหลาย แม่ค้าเจอแบงค์พันสี่ห้าใบเอามา3-4 วันหมด
แม่หันมา ได้อะไรคะ โชว์ค่ะอ๋อเดี๋ยวไปอยู่ทางนู้นดีกว่าค่ะหน้าดำ
ถุงละ 50 เนี่ยค่ะถุงละ50 บาท อ่า ได้แล้วค่ะเห็นไหม ถุงละ50 บาท
ทำน่ากินมาก
เดี๋ยวเราจะไปอุดหนุนอีกร้านหนึ่งไป
ไปอุ่น
อ่า อ๋อ อืม เอาพี่แค่พี่พงษ์ด้วยอันนี้แก้วนี้จะให้โชเฟอร์นะ เนาะ
100เลยไหมจ๊ะ
คะ
รับ100เลยนะจ๊ะ แยกน้ำจิ้มให้
เหรอ
แก้วละ50
ได้เหมือนกันมันคือมันปนกันใช่ไหมคะหลายๆอย่าง
ปนกันจ้ะ
อ๋อได้ได้ได้
เดี๋ยวแยกน้ำจิ้มให้2 แก้วนะจ๊ะ
ได้ได้เหมือนกัน รางวัลเราก็เลยมาลองร้านนี้ดู ดูค่ะ ดู ดูดูดู ดูลูกชิ้นยักษ์ ดู อ่า อ่า 50 บาทได้ผักสองแก้ว
อันนี้ราดไม่แยกคะ แยกน้ำจิ้มหรือราดไปคะ
เราว่าราดดีกว่าเราขี้เกียจไป
ราดหนึ่งแยกหนึ่ง
ราดหนึ่งแยกหนึ่งเนาะ
เท่าไหร่ก็
เป็น 500นะคะน่ารัก
เจ๊พร้อมทานสองใช่ไหมคะ
อ่านี่ นี่
แล้วนะ
มีส่งห้องเย็น
เออค่ะ
อยู่ในขวด
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ ได้แล้วค่ะ ดูดูค่ะ
ดูสิคะดูของอร่อยบุรีรัมย์แชมป์ค่ะ
อืม